สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมุกอยู่กับคุณกิฟต์ค่ะ ผู้ดูแลเส้นทางทริปญี่ปุ่นให้กับทางชิล travel นะคะ
สำหรับโปรแกรมนี้นะคะเป็นเส้นทางโตเกียว ชิซุโอกะ ยามานาชิ ฟูจิ Autumn 5วัน 3 คืนค่ะ เป็นเส้นทางใหม่เที่ยวรอบภูเขาไฟฟูจิค่ะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 29919 นะคะ พักฟูจิ 2 คืน ได้ทานบุฟเฟ่ขาปู 2 ชนิด ออนเซ็นส่วนตัวในห้องพักค่ะ โปรแกรมนี้นะคะจะเดินทางช่วงเดือนกันยาถึงตุลานะคะ วันแรกนะคะ เราก็จะใช้สายการบินแอร์เอเชียนะคะ บินตรงนาริตะ
ก็จะเป็น flight กลางคืนไปถึงตอนเช้าเนาะซึ่งรวมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทั้งไปและกลับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะถึงที่สนามบินนาริตะนะคะ ประมาณ 7:55 ค่ะ
วันที่2ของการเดินทางพาไปที่ไหนบ้างคะ
สถานที่แรกที่เราจะพาไปนะคะ ก็คือจะพาไปชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ที่ภูเขาทาคาโอะนะคะ จุดนี้นะคะเราก็จะนั่งกระเช้าขึ้นไปนะคะ ที่จุดชมวิวข้างบนนะคะ จะได้ชมใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าวันที่ฟ้าเปิดอะค่ะ จะได้มองเห็นยอดภูเขาไฟฟูจิแบบไกลๆอะค่ะ ถัดจากนี้นะคะเราก็จะเข้าพักที่โรงแรม ชื่อว่าโรงแรมฟูจิเอาท์เลทฮอตสปริงโฮเทลนะคะ ที่โรงแรมนี้นะคะ เราจะได้ไปรับประทานเป็นบุฟเฟ่ขาปู 2 ชนิดนะคะ ก็คือปูทาราบะแล้วก็ขาปูชูไว
เป็นบุฟเฟ่ต์เลยทานได้ไม่อั้นนะคะ
ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือจะมีออนเซ็นส่วนตัวในห้องพักเลยนะคะ
วันที่3ของการเดินทางนะคะเราพาไปที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ส่วนวันที่ 3 นะคะ หลังจากรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่สวนสันติภาพฟูจิเฮวะพาร์คนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวฟูจิอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีเจดีย์สีขาวนะคะ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้านหน้าของเจดีย์อะค่ะ ก็จะมีรูปปั้นสิงห์คู่ของแต่ละประเทศ จะมีของประเทศไทยด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ศาลเจ้าฟูจิซังฮงกุเซนเกนไทชะ จุดนี้ค่ะจะเป็นศาลเจ้า เราก็จะได้ชมวิวฟูจิอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็จะได้ชมใบไม้เปลี่ยนสีเช่นกันค่ะณจุดนี้ ในส่วนของศาลเจ้านะคะ สามารถขอพรได้นะคะ ถัดไปนะคะ เป็นวัดไทเซนคิจิ จุดนี้นะคะ เราก็จะไปถ่ายรูป จะเป็นซุ้มประตูวัดสีแดง แล้วก็จะได้บรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีกับวิวฟูจินะคะ ต่อไปนะคะ เดินทางไปที่มากาอิโนะฟาร์มค่ะ ก็จะมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์แคมปิ้ง มีสวนดอกไม้
อีกหนึ่งไฮไลท์เลยคือเป็นชิงช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถนั่งชิงช้านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปด้านหลังอะค่ะ จะเป็นวิวฟูจิ ถัดจากนี้นะคะ เราก็จะพาลูกค้าเช็คอินที่โรงแรมเพื่อที่จะรับประทานอาหารเย็นนะคะ ที่โรงแรมที่นี่นะคะ จะเป็นออนเซ็นรวมแยกชายหญิงนะคะ วันที่ 4 นะคะ เรารับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้วิธีชงชา แล้วก็ได้ชิมชาด้วยค่ะ
จากนั้นเราไปกันที่ไหนต่อคะ
เราจะพาไปที่อุโมงค์เมเปิลค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ใบไม้เปลี่ยนสีเลยค่ะ
ถัดจากนี้ค่ะเราไปที่ไหนกันต่อคะ
ไปที่สวนโออิชิพาร์ค จุดนี้เราจะไปถ่ายรูปกับทุ่งดอกโคเคียค่ะ
ซึ่งด้านหลังเนี่ยมีวิวฟูจิด้วยเนาะ
สถานที่ต่อไปเราจะพาไปช้อปปิ้งที่ชินจูกุ มื้อกลางวันนะคะ เราจะให้ลูกค้าอิสระนะคะ
ตั้งแต่เที่ยงถึงเย็นเนี่ยเราปล่อยอิสระช้อปปิ้งเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของมื้ออาหารเนี่ยก็คือจะเป็นอิสระนะคะทั้งมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นเลย
หลังจากช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปพักที่นาริตะนะคะ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามบินนั่นเองวันที่
ค่ะ
5 ของการเดินทางนะคะก็บินกลับด้วยไฟเช้าเนาะ
ไปเช้าค่ะ
ค่ะ
ไฟลต์ 9:15
มาถึงกรุงเทพประมาณกี่โมงคะ
ประมาณ บ่ายสองโมงห้า นาทีค่ะ
แล้วทริปนี้มีผู้เดินทางทั้งหมดกี่ท่านคะ
กรุ๊ปผู้เดินทาง 34 ท่าน แล้วก็จะมีไกด์ 1 ท่านค่ะ
ยังไงวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณกิฟต์มากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาที่ ชิล travel ได้เลยนะคะ